สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ระหว่างที่รอลูกค้าบังเอิญมีชาว จีนเดินผ่านหน้าร้านเลยนะคะ แล้วเขาก็มายืนออกันอยู่ตรงหน้าร้าน มามองกันอยู่ตรงฟุตบาทหน้าบ้านเรา เราก็นึกว่าเขามองอะไรอ๋อเห็นเขามาเห็นไอ้ เขาเรียกอะไรนะขอบธรณีประตู เหมือนกับตรงฟุตบาทนะคะเมื่อหลายปีก่อนที่เขามีการมาทำฟุตบาทหน้าเส้นสุขุมวิทให้มันยกสูงขึ้น แต่ทีนี้เนี่ยคือยกคราวนี้เนี่ยมันยกเกิดสูงเกินหน้าบ้านเรา ด้วยความที่เราก็กลัวว่า ถ้ามันยกสูงสูงเกินในบ้านเราอ่ะมันก็จะเป็นขอบ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าถ้าลูกค้าเดินเข้าออกหรืออะไรเราก็กลัวว่าลูกค้าจะสะดุด ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกกับช่างที่หัวหน้าช่างที่เขาทำอ่ะว่าหยุดไม่ให้ทำไม่ให้ทำต่อ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำแบบนี้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าเข้าออกเนี่ยลูกค้าเข้าออกแล้วสะดุดเนี่ยแล้วเราจะทำยังไง ด้วยความที่เขาบอกว่าไม่ได้ผมต้องทำพอบอกว่าถ้ายังไงคุณก็ต้องหยุด ยังไงฉันก็ไม่ให้คุณทำเดี๋ยวรอฉันคิดดูก่อน แล้วระหว่างที่เขาเทปูนน่ะเราก็นึกในใจว่าทำยังไงดีวะ เราจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้เขาทำให้ได้ แล้วก็คือเขาจำเป็นที่จะต้องทำตามคำสั่ง แล้วด้วยความที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เออโอเค ถ้าอย่างนั้นเอาคือลักษณะเหมือนกับว่าแก้เหตุการณ์เฉพาะหน้าไปก่อน ด้วยการที่ว่ารีบเดินมาหลังบ้านมาดูซิว่าคือมาใช้ความคิดแต่ว่าเราจะต้องทำยังไง เราจะต้องทำยังไงดี ผลปรากฏแล้วกลายเป็นว่า เราไปนึกขึ้นได้ว่าเรามีกาน้ำชาอยู่ใบหนึ่ง ซึ่งฝามันแตกไปแล้ว แล้วเหลือแต่ตัวกา ฉะนั้นเราก็เลยรีบหิ้วอันนั้นออกมา แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยมาเคาะให้แตก ให้ช่างเขาเคาะให้แตก แต่ว่าช่างเขาเคาะละเอียดเกินไปหน่อยหนึ่งเคาะแรงไปหน่อยหนึ่งก็เลยได้มาเป็นชิ้นส่วนที่เอามาอัดไว้ตรงหน้าประตู ในระหว่างตอนที่เขา เทปูนแล้วก็กำลังยกขอบกำลังจะป้ายขอบ เราก็ไม่ให้เขาทำเราก็ลักษณะว่าให้เขาทำเป็นลักษณะสไลด์ เสร็จแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยพาก็เอาไอ้ตัวกระเบื้องตัวกากระเบื้องเนี่ยค่ะที่แตกแล้วเนี่ยก็เลยเอามาอัดไว้ตรงหน้าขอบธรณีประตู เนี่ยค่ะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นแก้วน้ำอันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนเป็นเศษชิ้นส่วนเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นฝาจะเป็นลักษณะเหมือนกับจะเป็นก้นกานะคะ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยตั้งแต่พอทำอันนี้มา วันแรกที่ทำมาลูกค้าเดินผ่าน ลูกค้าฝรั่งเดินผ่าน เขาก็มาขอเขาก็มาถ่ายรูป เขาก็มาถ่ายรูปเราก็เอ๊ะเขาถ่ายอะไรเสร็จปุ๊บพอตอนหลังบางทีแบบว่าลูกค้าเดินไปเดินมาเขาก็แบบว่าเหมือนกับว่ามาชี้ชี้เสร็จแล้วเขาก็ยกนิ้วให้เราถึงได้รู้ว่าอ๋อโอเคแสดงว่าความคิดของเรานี่ <laughs> คือเหมือนกับว่าอาจจะว่าแบบ แปลกประหลาดไปกว่าคนอื่น เราก็เลยมีความคิดว่าเออโอเคนะสิ่งที่เราเคยทำมาสิ่งที่เราเคยคิดมาว่า ของที่เราใช้แล้วของที่เราไม่ใช้เนี่ยบางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่มันยังมีประโยชน์อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราเก็บเอาไว้บ้าง บางครั้งมันก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้เหมือนกันอย่างขอบธรณีประตูอันเนี้ย ทุกวันเลย ลูกค้าที่เดินผ่านมาหน้าลูกค้าที่เดินผ่านมาตลอดเนี่ยนะคะก็จะมีการ ลักษณะว่าจะมาขอถ่ายรูป เนี่ยค่ะ มาขอถ่ายรูปหน้าร้านตลอดเลยนะคะ บางทีเราก็แบบงงว่าเขามายืนมองอะไรกันเนี่ยค่ะ เพียงแค่เล็กๆน้อยๆค่ะ มันก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เป็นไอเดียอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ใช้ประโยชน์ได้ถ้าเราเอากาใบนั้นไปทิ้งเลย มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็เป็นเพียงแค่ว่าเป็นกาใบน้ำไปกาน้ำใบหนึ่งที่ไม่มีประโยชน์ทิ้งแต่ผลปรากฏแล้วกลายเป็นว่าประโยชน์มันมากมายเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เลยเอาเรื่องแบบนี้มาเล่าให้ฟัง มันเป็นอะไรที่มันก็ขำขันดีนะคะบางครั้งเนี่ยมานั่งนึกถึงว่าโอเคความคิดความเป็นศิลปะบางครั้งความที่มีความคิดเป็นศิลปะบางครั้งมันก็มีประโยชน์นะคะ ค่ะอย่ามองอะไรว่าเป็นเรื่องไร้สาระเลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ